สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ แต่วันนี้จะยังไม่เป็นตอนเต็มนะจะเป็น teaser นะครับสำหรับ เทศกาลของพระเจ้านะครับใน 3 ตอนสุดท้ายนะซึ่งจะเกิดขึ้นใน ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่า Fall Feast นะฮะจะมี 3 อันด้วยกันนะฮะจะเป็นเทศกาลเป่าแตรก่อนนะฮะในวันนี้ แต่จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ซับซ้อนนะฮะเรื่องเสียงแตรของพระเจ้าเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง rapture ด้วย ผมมีโอกาสนะฮะที่ได้พูดคุยกับคน ชาวยิวนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นออร์โธดอกซ์นะฮะเป็นชาวยิวยุคใหม่ แต่ว่าเขาก็ยัง นับถือ คือเขาเคยไปอิสราเอลด้วยในช่วงนี้ พอดีวันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกัน คือผมต้องทำ research ก่อนนะฮะไม่ใช่แบบอยู่ดีนึกจะพูดอะไรก็พูดนะ แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า ถึงใช้เวลาเตรียมเรื่องนี้ค่อนข้างพอสมควรนะฮะ แล้วก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเป็นเขาเรียกวันหยุดใหญ่หรือว่า High Holy Days นะครับ ก็โรชชานาก็เป็นชื่อปีใหม่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในพระคัมภีร์เนี่ยผมจะบอกว่าจะเกี่ยวข้องกับในเลวีนิตินะครับ บทที่ 23 ข้อ 24 ก็บอกว่า จงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่า ในวันที่ 1 เดือนที่ 7 เจ้าทั้งหลายจงถือเป็นวันหยุดพักสงบวันหนึ่ง เป็นวันประชุมบริสุทธิ์ ประกาศเป็นที่ระลึกด้วยเสียงแตร เจ้าอย่าทำงานหนัก แล้วเจ้าจงนำเครื่องบูชา ด้วยไฟถวายแด่พระเจ้านะอันนี้พระเจ้าสั่งกับโมเสสแล้วโมเสสก็กล่าวกับชนชาติอิสราเอลใช่ไหมครับ แต่ว่ามีอย่างนี้ฮะ ทำไมเดือน 7 เดือน 7 แต่ว่าถ้าเป็นเดือน คำว่า Sept นะฮะเหมือน September เนี่ยจริงๆในปฏิทินเกรกอเรียนที่เราใช้กันเนี่ยเป็นเดือน 9 ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเป็นเดือน 7 เพราะเดือน 1เนี่ยคือเดือนนิสซานนะฮะ ก็คือจริงๆจะอยู่ในประมาณมีนาคมนะฮะก็นับมา ก็จริงๆแล้วเทศกาลเป่าแตรเนี่ยมีความสำคัญหลายอย่างแต่เป็นโดยในนะฮะ ก็จริงๆแล้วถามว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าคลุมเครือหรือเปล่าไม่ใช่ครับ แต่ว่ามันเป็นความลี้ลับ การเป่าแตรเนี่ยหมายถึงการเรียกรวมพลด้วยเช่นกัน นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรรู้ครับที่แบบ พวกพี่น้องคริสเตียนเราทั้งหลายทุกคนเนี่ยพูดว่าวันและโมงใดไม่มีใครรู้นะที่เราจะไปพูดถึงเรื่อง rapture หรือการเสด็จกลับมาของพระคริสต์เนี่ยแต่จริงๆแล้วมีความหมายหลายอย่างว่าทำไมถึงเป็นวันและโมงใดไม่มีใครรู้ อธิบายได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้เลยวันใดโมงไหน แต่นั่นเป็นเขาเรียก context หรือบริบทของ วัฒนธรรมของคนยิวนะครับ แล้ว ก็มีหลายเรื่องที่ต้องพูดกัน ทีนี้พอพูดถึงเรื่องเสียงแตรเนี่ย ก็ มีแตรสองอย่างนะครับ แตรในวิวรณ์กับแตรที่เป่าในเทศกาลยัมทารวาเนี่ยหรือว่าโรชาชนาหรือว่าเป็นเทศกาลเป่าแตรนะฮะ เขาจะเป่ากัน100 ครั้งนะครับ นะแต่ทีนี้เนี่ยคือแตรในวิวรณ์เนี่ย คนละอันนะครับ แตรของที่พูดเนี่ยเป็นเขาสัตว์ปกติแล้วจะ เป็นเรื่องของเขาสัตว์นะฮะ ก็คือเขาแกะนั่นเองนะฮะเขาเอาเขาแกะมาทำเป็น แตรนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็วันนี้ก็อยากจะเกริ่นไว้แค่นี้นะฮะแต่ว่าอยากบอกว่าสำคัญมากสำคัญมากถ้าใครมีเวลาเนี่ยก็ ลองอธิษฐานกับพระเจ้าดูนะแสวงหาน้ำใจพระเจ้าแล้วก็ถามว่าเอ๊ะ ทำไมมีความสำคัญอย่างไรผมไม่ได้พูดเพื่อจะให้มันสำคัญนะฮะมันสำคัญตรงที่ว่า จริงๆถ้าชีวิตคริสเตียนไม่ได้เตรียมพร้อมเนี่ย ตอนพระเจ้ามาเนี่ย นะฮะ เราจะ ทำอะไรไม่ถูกนะฮะ แล้วก็ใน timing เนี่ยผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยในเรื่องของก่อนที่พระองค์จะมาเนี่ยและเสียงแตรเป่าในเทสโลนิกานะฮะ1เทสโลนิกาบทที่4หรือว่า1โครินธ์บทที่15ข้อ50เนี่ยอย่าลืมว่า คนที่ตายไปแล้วจะเป็นขึ้นมาก่อนคนที่อยู่ในพระคริสต์นะที่ตายไปแล้วจะเป็นขึ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นคำว่า rapture หรือการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ที่มารับเราขึ้นไปเนี่ย นะฮะ ไม่ใช่การกลับมาครั้งที่2นะฮะมารับเราขึ้นไปเนี่ย ไม่ได้เกิดก่อน การข่มเหงนะฮะคนส่วนใหญ่อยากจะให้เป็นงั้นเพราะว่าเราไม่อยากลำบาก นะฮะแต่จริงๆแล้วคนที่เชื่อเรื่องการเสด็จกลับมารับก่อนเนี่ย ก็บอกว่าอุ้ยพวกคุณอยากจะผ่านยุคเข็ญหรือว่าเขาเรียกอะไรฮะ tribulation ด้วยกำลังคุณเองเหรอจริงๆไม่ใช่ครับเรารอดโดยพระคุณ แล้วพระเจ้าจะให้เราทำได้แต่ทำไมเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยบอกไว้ผมเคยเกริ่นหลายครั้งว่าตั้งแต่ในดาเนียลในพระคัมภีร์ที่บอกว่า เซนนะฮะหรือว่า คนชนชาติบริสุทธิ์ของพระเจ้าเนี่ยหรือบางทีพระเจ้าก็เปรียบเราเป็นเจ้าสาวใช่ไหมฮะ และพระคริสต์เป็นเจ้าบ่าว ผ่านการชำระนะฮะผ่านการ refine ก็คือการ ขัดเกลาเหมือนกับเขาเรียกว่าถลุงนะฮะถ้าเป็นถลุงถูกหล่อหลอมแล้วกันนะฮะถ้าเป็นเงินก็เป็นเครื่องถูกถลุงใช่ไหมถ้าทองนี่ก็ผ่านเตาเพื่อจะ refine ก็คือทำให้ชำระให้บริสุทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นกระบวนการสำคัญครับถ้าไม่มีกระบวนการ ไม่ผ่านความยากลำบาก ชีวิตเราไม่ถูกสร้างนะจะไม่มี character นั่นเองจะไม่มีคุณลักษณะนะฮะ ที่เป็นคนที่ใช้ได้นั่นเองนะฮะแล้วก็อย่าลืมว่าเป้าหมายที่พระเจ้าเนี่ยสร้างเรามาไม่ให้เรามาเสพสุขเสวยบนโลกนี้ได้นู่นได้นี่พระเจ้าอวยพรอย่างนั้นงี้แต่แล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้านะ พระเจ้าเรียกเรามาเพื่อเป็นปุโรหิตหลวงประชาชาติบริสุทธิ์นะครับให้ประกาศพระนามของพระองค์นำคนออกจากความมืดเข้าสู่ความสว่างแล้วที่สำคัญสุดคืออะไร แน่นอนครับเราจะได้ครอบครองร่วมกับพระองค์และแตรคันที่7ในวิวรณ์นะครับนะในบทที่11นะฮะเรื่อง พยาน2คนนะแล้วก็มีแตรคันที่7คืออะไร อันนี้อุบไว้ก่อน ผมรู้แล้วแต่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับไว้มาดูตอนเต็มนะครับของเทศกาลเป่าแตร เร็วๆนี้ครับพยายามอาจจะมีเรื่องอื่นสอดแทรกก่อนนะครับในช่วงนี้นะฮะแต่ว่าก็คืออยากจะแบ่งปันในสิ่งที่เป็นทั้งไม่ใช่ข้อมูลอย่างเดียวนะครับแต่เป็นการหนุนใจแล้วก็เป็นการเปิดเผยของพระเจ้านะครับไม่ใช่แบบอุ๊ยพระเจ้าเปิดเผยผ่านผมคนเดียวเหรอ ผ่านคนที่ บังเกิดใหม่แล้วเป็นของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาพบกันในคราวหน้าวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ